สวัสดีครับ จาก MarvinMax Audio นะครับผมโอมาวินนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยข้อข้องใจนะครับ กับคำถามหลายท่านที่ทักเข้ามาใน inbox นะครับว่าลำโพง aiwa นะครับ3รุ่นนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับทำไมต้องเป็น 3 รุ่นนี้นะครับ เพราะว่า 3 รุ่นนี้เนี่ยมีสเปคที่ใกล้เคียงกันมากๆเลย แล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกันด้วยเช่นกันนะครับ รูปทรงต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่ายั่วยวนเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามเหล่านี้นะครับมีเข้ามาทุกวันเลยว่าเราจะซื้อลำโพง aiwa 3 รุ่นนี้เราจะซื้อตัวไหนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Heritage 180 นะครับ แล้วก็ Helix 220 Cubic 250 3 รุ่นนี้ บอกได้เลยว่าถ้าฟังคลิปนี้นะครับ ท่านจะรู้เลยว่าลำโพงรุ่นไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา เราจะมาลงรายละเอียดนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะเราจะไล่เป็นตัวๆกันไปเลยนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ตัวนี้คือ Heritage 180 นะครับ ตัวนี้ก็คือ Cubic 250 แล้วก็ Helix 220 นะครับ เราจะพูดสเปคดูรวมก่อนนะครับว่าลำโพง aiwa รุ่นแต่รุ่นนะครับทำอะไรได้บ้าง ทุกตัวนะครับเป็นลำโพงบลูทูธ 5.0 นะครับ เวลาในการชาร์จไฟ 6-8 ชั่วโมง เวลาในการเล่นก็ 6-10 ชั่วโมงอยู่ที่ การเปิดนะครับ ความดังว่าดังมากดังน้อยแค่ไหนนะครับกำลังวัตต์ขนาด 80 วัตต์เท่ากันทุกตัวเลยนะครับ มี Auto DSP แล้วก็ระบบ TWS สามารถเชื่อมต่อ 2 ตัวพร้อมกันได้นะครับ เป็นระบบสเตอริโอ มี USB นะครับ สามารถเล่นเพลงผ่าน USB และ SD card ได้ แล้วก็ AUX ได้เช่นกันนะครับเป็นแบบ
หาชั้นนะครับ
Type C มีสายสะพายทั้งหมดทุกรุ่นเลยนะครับ มีสายสะพายแล้วก็เป็นสายสะพายที่เป็นหนังคันทาร่าแล้วก็ปั๊มจมแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าสวยหรูทุกรุ่นนะครับจะมีสถานะบอกแบตเตอรี่นะครับ
มากๆเลย
ว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นสเปคที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ สเปคที่ ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เป็นสเปคที่เหมือนกันในแต่ละรุ่นทั้ง 3 รุ่นนี้เลยนะครับ ทีนี้ และอะไรบ้างนะครับที่ไม่เหมือนกันอันดับแรกครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือ ความจุแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนรุ่นนี้ 250 เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ 220 มีความจุอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์ ขนาดนะครับ แต่ละตัวมีขนาดที่แตกต่างกันในการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัว 180 Helix เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 30 คูณ 18 คูณ 18 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ 250 Cubic เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 22 คูณ 30 คูณ 16.5 เซนติเมตร ส่วนตัว Helix 220 นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 35 คูณ 21 คูณ 19 เซนติเมตรนะครับ มาดูในเรื่องของดีไซน์นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยดีไซน์ออกมาสวยหรูแค่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เหมาะกับ เหมาะกับใครนะครับ ตัวนี้จะออกแนวดีไซน์ค่อนข้างจะหรูหราแนว luxury หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตะแกรงจะออกมาแนว silver กับแนว gold ตัวนี้สามารถที่จะไปตั้งเป็นเครื่องประดับในห้องก็ได้นะครับ เอาไปตั้งบนหัวนอนหรือไปไว้ในร้านอาหารก็ได้นะครับ หรือเป็นห้องรับแขกตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย ดูสวยงามกว่าทุกรุ่นเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป และรูปทรงดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกแนวดู luxury หน่อยดูหรูหราหน่อยนะครับ เป็นสีทอง มีสีทองแล้วก็สีบรอนซ์ให้เลือก มีเพจตรงนี้นะครับ เป็นสีบรอนซ์กับสีทองปุ่มก็จะดูออกแนวดู luxury หน่อยนะครับ ทั้ง silver และทั้ง gold ด้วย ส่วนตัวนี้จะออกเป็นแนวตั้ง ออกแนวเรโทรหน่อยมีสีดำกับสีลายไม้ ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบออกแนวทรงตั้งนะครับ ผมแนะนำตัวนี้โอเคเลย แต่ความหรูหราจะสู้ตัว Heritage 180 ไม่ได้ แต่ปุ่มจะออกเป็นสีดำจะไม่ดูหรูหราแบบตัวนี้ ส่วนรูปร่างรูปทรงจะเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ เอาไปตั้งบางพื้นที่ที่ดูแบบมันต้องการใช้พื้นที่เยอะนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆเลย และส่วนตัวนี้จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ เพราะว่าใครที่ชอบขนาดใหญ่เสียงแน่นๆนะตัวนี้แนะนำเลยครับ เราสามารถเอาไปใช้เป็นเครื่องประดับได้นะครับ ไว้วางไว้ในห้องก็ได้ วางไว้ในห้องรับแขกก็ได้ หรือไปแต่งร้านกาแฟร้านอาหารได้หมดเลยนะครับ มี2สีคือสีดำกับสีแดงนะครับ ส่วนปุ่มเนี่ยตัวนี้ก็จะดูหรูหน่อยนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นแนวสีทองนะครับ เป็นโก ขนาดของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ เพราะว่าตู้ลำโพงออกมาค่อนข้างใหญ่ มี port 2 port นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมี port อยู่2 port อยู่ด้านหลัง ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ รุ่นไหนเสียงดีกว่ากัน และรุ่นไหนเหมาะกับใครนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ตัวนี้เนี่ย Heritage 180 นะครับ ตัวนี้มีกำลังขับขนาด 80 วัตต์ ขนาดลำโพงอยู่ที่ 5 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็tweeter 2 ดอกนะครับ ตัวนี้จะให้เสียงค่อนข้างครบเลยทุ้มกลางแล้วก็แหลมออกมาค่อนข้างครบเลย เสียงกลางค่อนข้างชัดมากตัวนี้ แต่ตัวนี้จะฟังออกมาค่อนข้างจะถือว่าทำออกมาได้ดีมากในราคา 5-6 พันนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่าขนาดของตัวนี้คือเหมาะคนที่ ไม่ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่มาก แล้วรูปร่างดูสวยงามเสียงออกมาครบ ไม่ต้องเปิดดังจนเกินไป ตัวนี้เหมาะมากๆเลย เสียงออกมาเพราะมากๆ ความถี่ย่านความถี่สูงกลางแล้วก็ต่ำเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ถ้าเทียบกับราคาในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ เพราะว่าในส่วนตัวผมนะผมคิดว่าตัวนี้ออกมาได้ครบเครื่องเลย เพราะรูปร่างเสียงแล้วก็ดีไซน์เนี่ย ลูกค้าหลายคนนี่ชอบมาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ port ด้านหลังก็จะมี1 port นะครับ ตัวนี้1 port เบสออกมาได้ลึกมาก กลางก็ออกมาได้ชัดมาก แหลมก็ออกมาไม่จัดจ้านจนเกินไป เสียงออกแนวสดชัด ฟังดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วน ตัวนี้นะครับเป็นตัว 250 Cubic นะครับ ตัวนี้เนี่ย ลำโพงนี่จะให้มา 6 นิ้วนะครับ 1 ดอกแล้ว tweeter 2 ดอก ตัวนี้จะเน้นเรื่องของการฟังเพลงออกแนวร็อกๆหน่อยมันๆหน่อยนะครับ เพราะว่าลำโพงเขาจะเป็นขนาด 6 นิ้ว ซึ่งหน้าตัดของลำโพงจะค่อนข้างใหญ่หน่อย เวลาฟังเพลงเนี่ยจะมันหน่อยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าการฟังขณะ ที่เราฟังเบาๆหน่อยตัวเนี้ยจะสู้ตัว 180 ไม่ได้ เพราะว่าตัว 180 เวลาฟังขนาดกลางๆเนี่ย การฟังเพลงจะได้อรรถรสมากกว่าเสียงความถี่ต่างๆออกมาได้ดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้หน้าตัดมันใหญ่เวลาเราฟังเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียงออกมาโตๆหน่อย mid bass ดีกว่า แล้วก็ส่วนกลางก็จะค่อนข้างโตกว่า เปิดได้ดังกว่าไกลกว่านะครับกำลังวัตต์ 80 วัตต์เหมือนกัน ขนาดลำโพงใหญ่กว่า ถ้าแนะนำก็คือถ้าชอบฟังดังใช้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากฟังดังจนเกินไปฟังอยู่ในห้องนอนธรรมดาตัวนี้จะเพราะกว่านะครับ จะออกมาค่อนข้างครบกว่า เสียงกระชับกว่า เสียงร้องออกมาทำได้ดีกว่านะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว 220 Helix นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่ขายดีมากๆตัวหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้จะบอกว่าจะเป็นตัวที่สามารถทำความถี่นะครับ ออกมาได้ครบทุกย่านความถี่คือตั้งแต่ ทุ้มกลางแหลมนะครับ low mid high ได้ครบเลยตอบสนองความถี่ได้ดีมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้ลำโพงขนาด 4 นิ้วมา 2 ตัวนะครับ แล้วก็ tweeter 2 ตัว ซึ่งการฟังเพลงไม่ว่าเราจะฟังเบาฟังระดับดังนะครับ ตัวนี้ออกถือว่าฟังได้มันมาก ฟังดังก็ได้ฟังเพราะก็สนุกนะครับ แล้วก็ฟังเพลงชิวๆถือว่ารายละเอียดเสียงออกมาเนี่ยไม่แพ้ลำโพงหลักหมื่นเลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย Helix นะครับ และตัวนี้เป็นรุ่นใหม่คือ Helix เวอร์ชัน2 นะครับ มาใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นของ เดือน 9 ปี 65 นะครับ เป็นรุ่นที่อัปเดตเฟิร์มแวร์มาล่าสุดแล้ว ปัญหาต่างๆที่เคยสะดุดก็จะไม่มีนะครับ ถ้าแนะนำตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ขนาดของเขาค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบขนาดใหญ่ ผมแนะนำกลับไปเล่นตัว Heritage นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบไม่เกี่ยวเรื่องขนาดนะครับ มาเล่นตัวนี้เลย ตัวนี้ถือว่า ตอบสนองความถี่ได้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ เสียงกลางค่อนข้างชัด เบสค่อนข้างลึก แล้วก็แหลมเนี่ยไปได้สุดมากๆเลย ตู้มีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ pot มีขนาด2 pot จะมี2 pot นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันสามารถตอบสนองความถี่ต่ำได้ดีมากๆด้วย น้ำหนักของ 180 นะครับ จะอยู่ที่ 3.9 กิโล 250 จะอยู่ที่ 4 กิโล แล้วก็ 220 จะอยู่ที่ 5 กิโลนะครับ บางท่านนะครับ มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม แต่การที่แบตเตอรี่เสื่อมโดยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะเล่นไปชาร์จไป อันนี้ไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าการใช้งานคือเราควรจะชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 6 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราก็เอามาเล่นได้ประมาณ 6 ถึง 10 ชั่วโมง โอเคนะครับ ได้ข้อมูลทั้งหมดครบกันทั้ง 3 รุ่นแล้วนะครับ ถ้าท่านใดยังสงสัยมีข้อคาใจอยู่นะครับ ว่าแต่ละรุ่น อยากได้สเปคอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามทาง inbox ได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ทาง MarvinMax ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ทางแชท MarvinMax ได้เลย หรือสามารถสั่งซื้อผ่านทางร้าน Maxio Shopee O10 Shop Lazada ก่อนสั่งซื้อสินค้าผ่านทางร้าน Maxio Shopee O10 Shop Lazada กรุณาตรวจสอบร้านค้าว่าเป็นร้านค้าที่แอบอ้างมาหรือเปล่า หรือเช็ครีวิวลูกค้าของร้านก่อนซื้อทุกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio Khonkaen.